สวัสดีค่ะ เปิดร้านค่ะ เปิดร้านรับออเดอร์ด้วยค่ะ ไก่หมุน กาเมื่อวานเป็นไปตามคาดขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ ลูกค้าเต็มร้านนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้ ไก่หมุน สุกประมาณ 9:30 นะคะ ตอนนี้ 9:10นะคะ โทรสั่งจองสำรองที่นั่งได้เลยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ไก่สุกนะคะ สวัสดีค่ะ ดูใกล้ๆเลยจ้ะ ดูใกล้ๆค่ะ ไก่สดๆจากฟาร์มนีโน่นะคะ นีโน่ไก่สดยโสธรค่ะ
พอดีว่าหนูจะ
ขายค่ะ ขายค่ะ ขาย ลูกค้าเข้าร้านแล้วด้วยค่ะวันนี้ สวยงามค่ะ สวยงาม โอ้สวยค่ะ สวย <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> มัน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 ลูกค้าก็แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ขายขายค่ะ ตัวแรกนะคะ วันนี้ตัวแรกขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนค่ะ <laughs> หมุนราวที่สองนะคะ ไก่30ตัวนะคะ ไก่วาง10ตัว ขายไปแล้ว5ตัวนะคะ ตอนนี้สุกว่าง5ตัวนะคะ เบิ่งค่ะ ไก่ สดๆจากฟาร์มเลยค่ะ30ตัวนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ มารอละ ไก่1ตัวค่ะ
70 200 พอดี
เดี๋ยวน้องเบียร์ส่งลูกค้าเลย เก็บตังค์เลยค่ะ <laughs> ค่ะ สวยงาม <laughs> ส่งลูกค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ไก่ว่าง4ตัวนะคะ ไก่ว่าง4ตัว ตอนนี้นะคะ ใส่กล่องนะคะ ใส่กล่อง ใส่ ใหญ่ค่ะด้วยค่ะ ไก่มันนี้ พิเศษนะคะ วันนี้พิเศษ ไซส์ใหญ่นะคะ ตอนนี้ว่าง สองตัวแล้วค่ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ขาหนุ่มด้วยค่ะ ขาหนุ่ม เนื้อหนุ่ม แพ็คใส่กล่องเลยค่ะดูเครื่องแน่นๆนะคะ เครื่องหมักสมุนไพรนะคะ แน่นๆเลย3กล่องค่ะ ไปส่งค่ะ ตอนนี้ไก่สุกว่าง1ตัวนะคะ อีกรอบหนึ่งคือรอบเที่ยงนะคะ ไก่สุกนะคะ นี่ โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อย โชว์ของหน่อยครับ โอ้ ไปส่งครับ ไปส่ง นี่เรามีไร่แม่นส่วนโตนะคะ ไปส่งให้ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกรอบนึงเนาะค่ะ เมื่อกี้กะลูกค้าเข้าร้าน <laughs> 30ตัวนะคะนี่เด้อ ว่าง 2 4 5 15ตัวนะคะ ขายไปแล้ว 15 ตัวนะคะ ว่าง 15 ตัวนะคะ สนใจสั่งจองทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ ร้านมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ไข่ดาว แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ผัดพริกแกงทะเลนะคะ ไข่ดาว อร่อยค่ะ ทานทุกวัน ถ้าวันไหนไม่มีอาหารตามสั่งไม่ได้กินข้าวนะคะ วันนั้น แล้วว่าง8ตัวนะคะ ตำปูปลาร้าอย่างเดียวใช่ไหมคะ ปูปลาร้าหนึ่งไม่เผ็ดนะ ไก่นะคะ ไก่สุกพร้อมเสิร์ฟค่ะ ไก่สุกนะคะ ไก่30ตัววันนี้นะคะ สุกว่าง5ตัวนะคะ ยังไม่สุกอีก5ตัวนะคะ เสิร์ฟลูกค้านะคะ อันนี้ใส่กล่องนะคะ ออเดอร์นะคะ หมดแล้วนะคะ วันนี้ ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ เสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟ
กลับมา ตอนเข้ายังขายแต่แมททองอะไร
ขออนุญาตค่ะ หมดแล้วนะคะ นี่ ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ วันนี้ข้างโลตัสนะคะยโสธร พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ ถ้าถูกใจคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ